ผมคิดว่ามันเป็นความต้องการของตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคธุรกิจเนี่ย อันนี้เรียกว่าผู้ลงทุนเอ่ยลูกค้าที่ซื้อของ นักลงทุนสถาบัน ตลาดการเงิน ตลาดทุนก็เรียกร้อง ก็มีหลายเหตุผลนะครับ ประการแรกที่สุดเนี่ยที่เราเห็นชัดเจนก็คือเรื่องข้อจำกัด แล้วก็การขัดสนลงของพวกทรัพยากรธรรมชาติ เราเห็นชัดเลยนะฮะ เช่นอย่างพวกแหล่งน้ำดิบอย่างนี้เป็นต้น คุณภาพของดิน คุณภาพอากาศ เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ เรื่องแหล่งอาหารตามธรรมชาติ พวกนี้ก็เราก็เห็นทันทีว่ามีข้อจำกัดมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งบางเรื่องเนี่ยอาจจะเรียกว่าอยู่ในเข้าขั้นเข้าขั้นวิกฤตก็ได้อย่างบ้านเราเนี่ย คุณภาพอากาศอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า สมัยก่อนก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องซึ่งมาแล้วก็คงจะผ่านไป แต่คราวนี้มันมาทุกปี แล้วก็รู้สึกก็จะรุนแรง มากมากยิ่งขึ้น ส่วนประการที่สองก็คือว่าเราจะเห็นว่ามีการออกพวก กฎหมายกฎระเบียบกฎเกณฑ์กติกาต่างๆเนี่ยออกมา มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการบังคับทั้งทางตรงทางอ้อมเนี่ย ให้คนปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าทุกองค์กรก็จะกำลังเผชิญกับความเสี่ยงของการที่จะปรับตัวเข้าสู่การปฏิบัติตามกรอบกรอบกติกาใหม่เหล่านี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ บางตัวอย่างอย่างเช่น ที ซี เอฟ ดี อย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าเป็น Task Force on Climate Related Financial Disclosure ถ้าเป็นความร่วมมือกันเพื่อจะสร้างมาตรฐานว่า ธุรกิจที่จะเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเนี่ยก็จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลทางด้านที่เกี่ยวข้องกับพวก การเปลี่ยนแปลงทางบรรยากาศหรือโลกโลกรวน ตัวอย่างอื่นกฎกติกาอื่นอย่างเช่น ซี แบม ซี แบม ก็เป็นอันนี้อันนี้ใช้บังคับแล้วก็เป็น Carbon Border Adjustment Mechanisms คือประเทศต่างๆส่งสินค้าไปขายในตลาดร่วมยุโรปเขาก็บอกว่าต้องบอกเขานะว่าสินค้าที่ส่งเข้าไปขายเนี่ยปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ แล้วก็มีการเก็บภาษี ถ้าปล่อยคาร์บอนเยอะก็เก็บเยอะส่วนเหตุผลข้อที่สามเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความต้องการของตลาดภาคธุรกิจเนี่ยอันนี้เรียกว่าผู้ลงทุนเอ่ยลูกค้าที่ซื้อของนักลงทุนสถาบัน ตลาดการเงินตลาดทุนก็เรียกร้องธุรกิจเนี่ยก็เอ่อเอาเอามาคิดคำนึง ว่าเพราะลูกค้าของเราต้องการ เราเราก็ต้องปรับตัว ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมเราก็มีแผนกเพื่อเกี่ยวข้องกับ อาหาร อยู่อยู่อยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้น คุณภาพเรื่องความสะอาดถูกโภชนาการ ซึ่งพอเป็นที่ถูกใจกับลูกค้ามันก็ทำให้ธุรกิจก็ก็ก็ดีด้วย เราทำ outlet ที่ Good Goods แล้วก็กลายเป็นแบรนด์ที่เริ่มเป็นที่นิยมเป็น outlet ให้ของพวกที่ชาวบ้านทำประกอบกับที่ดีไซเนอร์ออกแบบให้ตั้งร้านจริงใจ market ให้เกษตรกรเขาเอาของ ที่อาจจะเด่นใน จังหวัด มาขาย อย่างนี้เป็นต้น คือขณะนี้มันมันเข้าไปอยู่ในอยู่ใน process ของการทำธุรกิจ
ถ้าถามทุกคนในวันนี้นะว่า ไม่ว่าเป็น ซี อี โอ หรือหรือทางด้านของรัฐบาลต่างๆเนี่ยผมคิดว่าสอง topic หลักที่คนพูดกันถึงเยอะก็คือเรื่องของ ใน generative เอ ไอ กับเรื่องของ sustainability แต่วันนี้ผมมาพูดเรื่อง sustainability นะครับ เฮ้ยถ้าถ้าจริงๆผมว่ามันก็คำศัพท์ว่าไอ้ sustainability เนี่ยมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ใหม่นะครับจริงๆก็ทุกคนก็รู้จักมาแล้ว แต่มันรู้จักในนามของพวก business sustainability มากกว่า นั่นหมายความว่าไง คือว่าคนเราทำธุรกิจก็อยากให้มีความมั่นคง ถ้าธุรกิจครอบครัวก็อยากจะ pass on to next generation นะครับ หรือถ้าเป็น professional ก็อยากจะ pass on ไปที่ next ซี อี โอ หรือ next leader แต่การทำเรื่อง business sustainability เนี่ย ให้มันมีความมั่นคงเนี่ยเราส่วนมากก็โฟกัสเรื่องของของยอดขายกำไร market share แต่เราให้ความใส่ใจในเรื่องของ environment กับเรื่อง social เนี่ยต่ำมากๆ และผมคิดว่าตอนนี้โลกมันก็เริ่มส่งสัญญาณบอกเราแล้ว เรื่อง climate change เกิดขึ้นมา และทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเออถึงเวลาแล้วนะฮะที่ทุกองค์กรนะครับและทุกภาคส่วนเนี่ยควรไปมารวมพลังกัน ที่มาช่วยกัน หยุดและมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับแล้วก็ต้องมีการมีวิธีคิดแบบใหม่ redefine ในการทำธุรกิจนะครับโดย pay attention ให้มากเกี่ยวกับเรื่องของ อี เอส จี อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับคือเรามองอย่างนี้ฮะว่าทุกอย่างที่เราจะทำเนี่ยเราพยายาม make a symbolic change แล้วเรากลายเป็น first mover นะครับอย่างที่ Central Retail เนี่ย move จาก brick and mortar มาเป็น the first omnichannel retailer คนแรกในเอเชีย เราก็ต้องการทำเหมือนกันว่าเราใส่ใจเรื่องของเรื่อง green energy ต่างๆ เพราะเราตั้งตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการ move Central Retail เนี่ยเป็น the first green and sustainable retail ในเอเชียให้ได้ ซึ่งหมายความว่าก็ต้องทำอยู่ สี่ อย่าง อันที่หนึ่งก็คือเรื่องลด แล้วก็หยุดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของไปทำลาย เกี่ยวกับเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วก็ลดแล้วก็ไปใช้วิธีแบบใหม่ในการใช้ energy แบบใหม่ อันที่ สาม เป็นแพลตฟอร์มช่วยเหลือให้ทุกๆคนอยู่ในในแพลตฟอร์มเราเนี่ยเข้าไปสู่ green energy ทั้งหมด และสิ่งสุดท้ายก็คือว่าการทำเรื่อง sustainability เนี่ยมันเป็นการทำแบบยาวนานนะเป็น long term commitment และผมคิดว่าเป็นเป็นเป็น journey แล้วมีการ improvement ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่าง มั่นคงและถาวร มีพนักงานทั้งกลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ยรวมประมาณนัก แปดหมื่น คนอยู่ในในเครือข่ายทั้งหมด นี่ในในประเทศไทยผมมองว่าเรื่องของ education เรื่องของ create awareness นี่เป็นสิ่งสำคัญแบบที่ผมเรียนให้ทราบว่าเราต้องสร้าง symbolic change ก่อนว่าเราต้องการ move ไป green and Sustainable Retail เนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราก็ต้องพยายามโปรโมทให้ทุกคนเข้าใจว่าอันนี้เป็น you are part of this journey together นะครับเราจะได้สร้างความสำเร็จไปด้วยกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดแบบมาดูเรื่องของ brand purpose ของเรานะครับว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรนะทางฝั่ง Central Retail เองเนี่ย brand purpose ของเราคือ be central to life นะครับหมายความว่าอะไรครับคือเป็นจุดศูนย์กลางของชีวิตของทุกๆคน ไม่ว่าเป็นลูกค้าคู่ค้าหรือสังคมชุมชนเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเจตนารมณ์นะฮะว่าการทำธุรกิจของเราเนี่ยไปที่ประเทศไหน จังหวัดไหนอำเภอไหนชุมชนไหนเนี่ยเราต้องไปสร้างสร้างเมืองสร้างชุมชนซะก่อน เพราะผมมองว่าไอ้ไอ้ sustainability เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเรื่อง อี เอส จี ต่างๆเนี่ยมันสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยให้ business เนี่ย more sustainable มากขึ้นยิ่งขึ้นใน long term นะครับแต่แน่นอนฮะไอ้เรื่องการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยเมื่อมีสิ่งใหม่เข้ามาเรื่อง อี เอส จี เรื่อง sustainability การเปลี่ยน packaging ต่างๆนะครับมันต้องมี cost เกิดขึ้น แต่พวกนี้ผมคิดว่ามันเป็น short term loss for long term gain มากกว่า